เอาล่ะมาทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปในพื้นที่จังหวัดยโสธรนะคะไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นั่นค่ะที่เขาหันมาประดิษฐ์ว่าวโบราณขายเพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้าที่ต้องการจะนำไปเล่นช่วงที่ลมหนาวพัดผ่านซึ่งก็ถือว่าช่วยเสริมอาชีพสร้างรายได้ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ดีทีเดียวไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันกับพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลค่ะ
ความทุกข์ยากของคนพื้นที่ภาคอีสานที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างจังหวัดยโสธรที่ชาวบ้านหลายร้อยชีวิตต้องตกงานต้องเดินทางกลับภูมิลำเนา มองปัญหาจนเกิดปัญญาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนำภูมิปัญญาการทำว่าวมาสร้างรายได้ประทังชีวิต
อาชีพเก่าก็รับเหมาก่อสร้าง คู่มือนี่มันบ่มีแรงงาน แรงงานลูกน้องมันก็บ่มีมีแต่ต่างด้าวก็เลยต้องหันเหเร่ร่อนมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน่ะว่างจากหน้านาเป็นหน้าหนาวคนเคยเล่นว่าวก็เลย เฮ็ดเบิ่งกันนะพอเฮ็ดแล้วมันขึ้นให้บ้านก็มาขอบ้านผู้ไปผู้มากับ มาให้เฮ็ดให้ก็เลยเฮ็ดเป็นนั่นอาชีพ ว่าผู้นั้นมาสั่งผู้นี้มาสั่งก็เลยขายเลยร้องให้เขาเจ้า
วันนี้ว่าวประดิษฐ์แบบโบราณฝีมือชาวยโสธรเป็นที่ถูกอกถูกใจส่งขายให้กับลูกค้าเป็นที่สนใจนำไปเล่นว่าวในช่วงลมหนาวพัดผ่านเพื่อเป็นรายได้เสริมเข้าครอบครัวเนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวและเป็นช่วงที่มีลมหนาวพัดผ่านจึงมักจะมีคนนิยมชอบนำว่าวเล่นกันตามทุ่งนาหรือพื้นที่โล่งแจ้งซึ่งว่าวที่ทำออกมากำลังเป็นที่สนใจของลูกค้าจนแทบไม่พอขาย
ลูกหลานกลายไปกลายมาก็อยากได้ ให้เฮ็ดให้เนี่ย บ้านนี้เฮ็ดมันขึ้นเขาเจ้าก็อยากได้บ้านเฮ็ดสนุกประกอบเอาไปมาบ่ได้อยู่ในเท่าตกนาบ่ได้เลี้ยงชีพเจ้าของนำบ่ได้ว่ามีอาชีพเฮ็ดให้ก็เฮ็ดฟรี
การเปลี่ยนวิกฤตให้เกิดโอกาส เป็นการสร้างอนาคตด้วยตัวเราเอง อย่ารอฟ้ารอฝน รอสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นที่เรา เพียงเรามีหนึ่งสมองและสองมือ เราก็สู้กับสถานการณ์ที่เลวร้ายนั้นได้ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ